กับผมร้อยเอกสรวิทย์อยู่คำเป็นผู้ควบคุมแถวได้นำกำลังพลมากระทำพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณสำหรับทหารที่จะปลดจากกองประจำการกองพลพัฒนา3มีจำนวนสิ้น 26 นายบัดนี้พร้อมแล้วครับ พนมมือ
ซึ่งจะครบกำหนดปลดจากกองประจำการในวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 หลังจากที่ได้รับราชการ ครบตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช 2497 ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอดทน ขยันหมั่นเพียร มีความประพฤติดี สมควรได้รับมอบใบประกาศเกียรติคุณ
ทุกท่าน กับผมพลทหารอำพลหลอมทอง เป็นตัวแทนของทหารกองประจำการ ซึ่งจะปลดประจำการตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารในวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ขออนุญาตกล่าวแสดงความรู้สึกที่ได้มารับราชการในกองพลพัฒนาที่ 3 มาจนครบกำหนด ที่จะพ้นจากกองประจำการดังนี้
กลับไปยังภูมิลำเนาของแต่ละนาย และจะได้กลับไปสู่อ้อมกอดของครอบครัว อันเป็นที่รักยิ่งของพวกท่านทั้งหลาย หลายสิ่งหลายอย่างที่ได้รับจากการเป็นทหารกองประจำการ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรม ความมีระเบียบวินัย ความอดทน ตลอดจนการฝึกวิชาชีพต่างๆ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทหารกองประจำการทุกนาย จะสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปปรับปรุงประยุกต์ใช้กับความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับครอบครัว และท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ต่อไป การที่ทหารกองประจำการทุกนายจะต้องแยกย้ายกลับไปใช้ชีวิตอย่างภูมิลำเนาเดิม ผมและข้าราชการในกองพลพัฒนาที่ 3 ทุกนายยังระลึกเสมอว่าพวกท่านยังคงเป็นกำลังส่วนหนึ่งของกองพลพัฒนาที่ 3 หากมีสิ่งใดที่ต้องการให้ทางกองพลพัฒนาที่ 3 ได้ช่วยเหลือ ผมยินดีให้การช่วยเหลือเต็มที่ และอย่าได้คิดว่าเป็นการรบกวน สุดท้ายนี้ ผมใคร่ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ โดยเฉพาะพุทธานุภาพขององค์พระพุทธชินราช พระบรมเดชานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส พระพี่นางสุพรรณกัลยา สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทหารกองประจำการทุกนาย ตลอดทั้งครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญ
พลทหาร
ทาง เจอเพื่อนฝูงเลี้ยงเพื่อนฝูงหมดเลยนะไม่เหลือกลับไปถึงบ้านเลย มีไหมมีจะเอาไง ถือเป็นเงินสดไป
ถือเงินสดไปครับ
ฮะ
ถือเงินสดไปครับ
ถือเงินสดเหรอเงินจำนวนเยอะๆเดินทางวันไหนวันที่1เนี่ย
ครับ วันที่ 1ครับ
เงินมันเยอะเดี๋ยวมันจะหล่นหายทำไง สมุดบัญชีเรามีอยู่ไหมอ่ะสมุดบัญชีของทหารมีอยู่ไหม ATM มีใช่ไหมมีทุกคนใช่ไหม บัญชีเงินเดือนเนี่ยยังใช้
ชื่อพลทหารธกิจ สารจันทร์ครับ
ค่ะบ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านอยู่จังหวัดพิจิตรครับ
ค่ะแล้ววันนี้มีเงินเก็บสะสมเนี่ยเท่าไหร่ครับ
92,000ครับ
92,000แล้วในระยะก่อนหน้านี้น้องได้ส่งให้กับครอบครัวไหมคะ
ส่งบ้างครับ
ส่งบ้างเหรอคะ
ครับ
ค่ะ การที่น้องมีเงินออมเงินเก็บขนาดนี้เนี่ยมัน ผู้บังคับบัญชาแนะนำหรือว่าเราเก็บเอง
ก็แนะนำด้วยครับ
ผู้บัญชาการผู้บังคับบัญชาแนะนำใช่ไหม
ครับ
แล้วเงินที่น้องได้92,000เนี่ยน้องจะเอาไปทำอะไรนะคะ
จะนำไป ศึกษาต่อครับ
ระดับไหนจ๊ะ
ระดับปริญญาตรีครับ
ระดับปริญญาตรีที่บ้านน้องประกอบอาชีพอะไรครับผม
อาชีพร้านคาแคร์ครับ
ร้านคาแคร์เนาะ
ครับ
แต่น้องก็จะไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีเงินที่เก็บได้นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วการเป็นทหารของน้องเนี่ยค่ะที่มารับราชการน้องรับราชการกี่ปีครับ
2 ปีครับ
2 ปีได้เงินเก็บ92,000ใช่ไหมคะแล้วได้อะไรดีๆกลับไปบ้าง
ครับ ได้ความเป็นระเบียบวินัยครับ ความรักสามัคคีในหมู่คณะครับ